นี่กับบุญรอดหมาหางกุดครับ เออไม่ต้องลุกไปแล้ว ไม่ต้องลุกแล้ว ดูหนอน ใส่ยาให้ไงเมื่อกี้ ที่หัวก็เพิ่งใส่ยาให้ไปนะคะ เช้านี้ล้างแผลแล้วก็ใส่ copper ให้ไป copper เฮ้ย เวทนากับชีวิต ดูแบบนั้น เป็นกระจุกเลย มันจะได้ร่วงออกมา เมื่อเช้าก็ออกมาเยอะเลยหนอน โอ้ย ใจใจใจ เขาก็แบบยัง สโลสเลกับฤทธิ์ยานะคะ ร้องโหพอฟื้นมา พอเดินได้ก็ร้องโหยหวนจะออกไปข้างนอก จะออกนอก นอกบ้านนะคะ คือด้วยความที่เขาเป็นหมาจรเนาะเขาก็ไม่ชินกับการอยู่ในพื้นที่แบบนี้ เออเอ็นดู คงจะเจ็บแผลคงจะหลายๆอย่างเนาะ คงจะร้าวไข้ด้วยมั้ง เดี๋ยวให้ใส่ยาจัดการเรื่องหนอนให้เขาก่อนนะคะ